ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ขอขอบพระคุณอย่างมากนะครับขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ ผม ปกติแล้วนะครับคอมเมนต์เข้ามาในช่องนะครับผมไม่ค่อยได้อ่านนะครับก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลนะครับให้โทรมา ได้นะครับผมที่เบอร์ 061-059-1663 นะครับหรือโชว์เบอร์มาก็ได้นะครับเดี๋ยวผม จะโทรกลับนะครับแล้วก็แอดไลน์มานะครับได้ครับที่เบอร์เดียวกันนี้นะครับที่ 0610591663 นี้นะครับ ครับผม ก็ อย่างที่เกิดมาแล้วนะครับคือผมขอขอบพระคุณนะครับทุกคำติชมนะครับ ก็ ทุกท่านนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านทุกคนก็ต้องมีมุมมองของแต่ละคนนะครับ อย่างช่องของผมนะครับก็ ส่วนมากจะนำเสนอนะครับเอา เครื่องรางของหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลุ่งและก็หลวงพ่อกวยนะครับส่วนมากจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นด้ามงาฝักไม้หรือพวกด้ามงาฝักงาพวกนี้นะครับราคาเขาก็จะอัพขึ้นมาสูงถึงสูงมากนะครับ สิ่งที่ผมได้นำมานะครับเป็นเครื่องรางนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับที่ราคานะครับจับต้องกันได้นะครับมันก็อยู่ที่ดุลพินิจหรือมุมมองของแต่ละท่านนะครับ เล่มไหนนะครับไม่สะดุดตาไม่สะดุดใจก็ปล่อยผ่านนะครับถ้าเล่มไหนท่านสะดุดตาสะดุดใจนะครับ ก็ทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับ หรือนะครับ ให้คำแนะนำเพิ่มเติม ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับผมครับ ส่วนมากนะครับที่ผมบูชามานะครับผมจะตัดสินใจเองใช้ดุลพินิจของตัวเองนะครับ เจ็บมาก็คืนเลือดตัวเองนะครับไม่ ได้นำไป ให้ใครวิจารณ์ให้นะครับ ก็คือ ตัดสินใจเองเจ็บเองนะครับ ก็ บางท่านก็อาจจะนำไปให้ผู้รู้นะครับหรือ ท่านอื่นๆ วินิจฉัยให้นะครับ มันก็จะขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ผมก็ ขอรบกวนเวลาแค่นี้นะครับ ก็เรามาชมนะครับด้ามไม้ฝักไม้เล่มแรกนะครับ ของเครื่องรางของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้นะครับ ความยาวอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ เกือบครึ่งนะครับ ประมาณ 7.2 นะครับ เป็นขนาดพกพานะครับ นี่นะครับ ด้ามไม้ฝักไม้ครับ ความเก่า กับอายุ การเวลาที่ผ่านมานะครับ เราจะดูความ balance นะครับของไม้นะครับ นี่นะครับ ไม่ว่าฝักไม่ว่าด้าม ไม่ว่าเหล็กนะครับ หรือ สิ่งองค์ประกอบต่างๆนะครับ นี่นะครับ บางครั้งนะครับ ไม้ถ้า แปรรูปมาเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ถ้าการเวลาเขาผ่านมาถึง 70-80 ปีนะครับ สีเขาอาจจะเปลี่ยนนะครับ ความรู้เรื่องไม้ผมก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็พอมีนิดๆหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราย้อนยุคเข้าไปถึง 70-80 ปีก่อนนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็ยังไม่ทันสมัยนะครับ นี่นะครับ ส่วนด้ามเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเหลี่ยมนะครับ คล้ายๆเหลี่ยมมะเฟืองนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ ออกสีแดงเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นไม้ชิงชันนะครับ นี่นะครับ ดูความเก่าของเขานะครับ การแตกของเขานะครับ ตรงนี้เป็นลิ่มนะครับ นะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าตอกลิ่มนะครับ หรือว่า สลักก็ได้นะครับ นี่นะครับ สลักด้วยไม้นะครับ ตอกไว้ภูมิปัญญาของช่างสมัยโบราณนะครับ นี่นะครับ มีดเล่มนี้เป็นทรงอีโต้นะครับ ให้ดูง่ายๆนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ไม้เนี่ยนะครับ ตามอายุของเขานะครับ นี่นะครับ เป็นมีดทรงอีโต้นะครับ เครื่องรางของหลวงพ่อเดิมท่านนะครับ ครับ ความยาวนะครับ อยู่ที่ 3 นิ้วนะครับ 3.1 นะครับ จุด2นะครับ เป็นลวดลายนะครับ ดูสังเกตดูรอยตอกนะครับ การตอกนะครับ ใช้สิ่วตอกนะครับ เป็นเสมาครึ่งใบนะครับ ลวดลายสวยงามนะครับ ไม่มีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ นี่ครับ ทรงอีโต้นะครับ ดูคลั่งนะครับ แน่นแห้งไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูการตอกนะครับ ตอกด้วยสิ่วนะครับ ใช้สิ่วเบอร์เล็กนะครับ เล่มนี้นะครับ สวยงาม ครับ การรัดด้ามตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ ด้ามเป็นเหลี่ยมนะครับหรือทรงเหลี่ยมมะเฟืองนะครับ ครับก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะครับมาชมเล่มที่2นะครับเล่มนี้นะครับ มีความยาวนะครับฝักรวมด้ามนะครับมีความยาวนะครับ12 นิ้วนะครับเกือบ12 นิ้วนะครับเหลือนิดนึงจะ12 นิ้วนะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ น่าจะเป็น ไม้ชิงชันหรือไม้พยุงนะครับนี่ครับไม้มงคลพุทธคุณในตัวเลยนะครับ กันรัดด้ามนี่เป็นเหล็กนะครับ ส่วนแหมรัดด้วยทองเหลืองนะครับ นี่ครับ ดูง่ายๆนะครับดูไม้ดูการแห้งธรรมชาติของเขานะครับ มีดเล่มนี้ถือว่าสมบูรณ์นะครับยังอยู่ได้อีกเป็นร้อยๆปีเลยนะครับอยู่ที่การเก็บรักษานะครับของแต่ละท่านนะครับ นี่นะครับเจ้าของเดิมเขาเก็บรักษาอย่างดีเลยนะครับ เป็นทรงลายจักรนารายณ์นะครับเทพสัตตาจักรนารายณ์นะครับเล่มนี้นะครับใบยาว ความยาวของใบมีดนะครับอยู่ที่7 นิ้วนะครับ นี่นะครับ เทพสัตราจักรนารายณ์นะครับนี่นะครับ ลายตัวแรกนะครับตอกเป็นอาวุธของเทพนะครับ เป็นผ้าโพกหัวนะครับของยักษ์อลวกะนะครับอลวกะยักษ์นะครับนี่นะครับ ที่มีอิทธิฤทธิ์นะครับ โยนขึ้นฟ้าฝนจะแล้ง12 ปีนะครับในตำนานนะครับ ถ้าตกลงพื้นนะครับจะเกิดไฟไหม้นะครับ12 ปีนะครับทั่วโลกนะครับ ถัดมาจะเป็นดวงตาพญายมนะครับ นี่ครับ ถ้าท่านลืมตาขึ้นมานะครับจะเผา นะครับจิตวิญญาณทั้งหลายในปรโลกนะครับนี่นะครับ ขึ้นมาจะเป็นยันนะครับ สอนนะครับ สันมีดหนานะครับ ทั้ง แห้งนะครับแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นจักรนะครับเป็นอาวุธของเทพนะครับ เทพพระนารายณ์นะครับ และถัดมาตรงนี้นะครับ จะเป็น กระบองของท้าวเวสสุวรรณนะครับ ถัดลงมาจะเป็นอักขระพระคาถานะครับ ปิดด้วยอุณาโลมนะครับนี่นะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับก็อย่าลืมนะครับผมติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับโทรมาได้ครับผมที่ 061 059 1663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ